สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครูชุนะคะ จะพามาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวสถานที่แห่งนี้นะคะ คือที่ ชุมชนลาวเวียง แห่งบ้านหนองขาม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม มาทานก๋วยเตี๋ยวกลางวันกับครูชุติมาพร วันนี้นะคะ พามารับประทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ อยู่ที่นะคะ หมู่บ้านหนองขาม อำเภอกำแพงแสนแห่งนี้ หรือที่ชุมชนเราเวียงแห่งนี้นะเพื่อนๆนะคะ อร่อยรสเด็ดขนาดไหน เพื่อนๆก็แวะมารับประทานกันได้นะคะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ แล้วก็บะหมี่น้ำใสราดหน้ามีทุกอย่างเลยนะคะ ที่ชุมชนเราเวียงแห่งนี้นะคะ นี่นะคะ เนี่ย อือหือ รสชาติอร่อยมากเพื่อนๆ อืม อืมฮะ อืม อืม ยั่วๆ อืม อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้คือ เส้นเล็กต้มยำ อันนี้บะหมี่ บะหมี่เนี่ยค่ะบะหมี่ บะหมี่ก็มีนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมฮะ บะหมี่ต้มยำ อร่อยอร่อยนะคะคุณชุมานั่งทานที่ตรงนี้คือที่ชุมชนลาวเวียงแห่งบ้านหนองขามนะคะ อันนี้ เส้นเล็กต้มยำ อืมค่ะอร่อยเพื่อนๆลูกชิ้นเต็มไปหมดเลยนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อร่อยไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวดูเพื่อนๆเดี๋ยวครูชุทานก่อนนะคะ เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆ อืม อืม อร่อยเพื่อน นะคะ ลูกชิ้นแซ่บๆเลยนี่นะคะ อืม อืม คำใหญ่ๆอืมอร่อยเพื่อนๆอืม อืม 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 เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม นุ่มๆแซ่บๆอร่อย อืมค่ะ บรรยากาศก็ ลมเย็นสบาย เนี่ยค่ะ ชุมชนลาวเวียงเลยนะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ บริเวณรอบๆเลยนะคะ หมู่บ้านนะคะเนี่ยหมู่บ้านหนองขามนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเพื่อนๆหาง่ายค่ะ อยู่ตรงแยกมุมพอดีเลยนะคะ ตรงแยกมุมของหมู่บ้านนะคะ จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวขายนะคะ อร่อยมากเลยนะคะรสเด็ดเลยนะคะ ของชุมชนลาวเวียงแห่งนี้นะคะ อันนี้ก็คือสถานรอบนะคะ หาง่ายเพื่อนๆ มาถึงแยกปั๊บเลยมานิดนึงเราก็จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดเลยนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ อืม นี่นะคะ แซ่บๆเลยบริเวณรอบๆนะคะ มีต้นโพ ต้นโพขนาดใหญ่เห็นไหมคะ เป็นสถานที่อันนี้อยู่กันมานานแล้วนะคะ เป็นร้อยๆปีแล้วนะเพื่อนๆนะคะ อย่างที่ครูชูเคยเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับชุมชนลาวเวียง หรือชาติพันธุ์ลาวเวียงนะคะ นี่แหละค่ะ ก็มาอยู่ที่นี่ก็นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวดั้งเดิมนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวดั้งเดิมเลย เพื่อนๆมารับประทานกันได้นะคะ รสแซ่บๆ อร่อยๆนะคะ ของชุมชนลาวเวียงแห่งนี้นะคะ อันนี้คือบริเวณรอบๆนะคะ อันนี้คือต้นโพขนาดใหญ่นะเพื่อนๆนะคะ อ่ะครูชุก็ได้บรรยายให้เพื่อนๆรับฟังแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้มาดูครูชุทานต่อ รสชาติจะอร่อยขนาดไหน ทานต่อนะคะ อืม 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 ถึง อืม อืม ซดน้ำแซ่บๆ ถ้าชื่นชอบ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อ้ำกันต่อค่ะเพื่อนๆ